3 สิ่งที่สะเก็ดเงินเห่อซ้ำซ้อน โดยที่เราหาสาเหตุไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นแบบเดิมๆซ้ำๆ ก่อนที่จะไปฟังฝากกดติดตามช่องแก่นปรึกษาสะเก็ดเงินด้วยนะคะ สาเหตุแรก หยุดยาหรือว่าหยุดการใช้สเตียรอยด์แบบกระทันหันทำให้ผิวของเราเกิด rebound ทำให้เห่อหนักกว่าเดิม ต้องค่อยๆลด หรือปรับเปลี่ยนมาฟื้นฟูจากภายใน สาเหตุที่ 2 แพ้สารเคมีหรือว่าสกินแคร์ แชมพู ครีม โลชั่นที่มีสารระคายเคือง ควรใช้ผลิตภัณฑ์แบบอ่อนโยน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน สาเหตุที่ 3 ติดเชื้อหรือเจ็บป่วย เป็นหวัด เป็นแผล จะมีการติดเชื้อจากภายใน สะเก็ดเงินจะเริ่มเห่อซ้ำที่เดิม 1-3 มีพี่ๆคนไหนที่ทำข้อไหนอยู่บ้าง ลองคอมเมนต์มานะคะ